นี่เริ่มเลยวันเกิด
แม่ค่ะวันนี้วันเกิด ตอนเช้าไปทำบุญมาด้วย
ทำบุญค่ะทำบุญ เลี้ยงอาหารกลางวันน้องเมาอะไรยังก็เมาอันรถก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมี น้ำหวาน แล้วก็ขนม แต่คือเขาก็ศึกษาแบบว่าคุณครูแบบเด็กน้อยอยากกินหยังจังซี่นะคะคือเขา ศึกษาก่อนคือว่า คุณครูก็บอกว่าคือนมนี่บ่ต้องเพราะว่าเพิ่นมีไปแล้วสินะเอาที่แบบว่าเน้นๆเลยว่าเด็กน้อยอยากกินหยังจังซี่นะแม่นแต่พอทำเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วผอ.ก็มากระซิบว่ามีอีกโรงเรียนนึงที่แบบไฟไหม้ อยู่ใกล้ๆกัน ก็เลยFC ก็ สมทบซอยแล้วก็ไปซอยเพิ่นไปให้กำลังใจเด็กๆแล้วก็คุณครูค่ะ
ทำไมปีนี้แม่ถึงอยากจะทำบุญกับเด็กอะ
ที่จริงก็ทำทุกปีค่ะทำทุกปีแต่ปีที่ผ่านมาคือทำทุกปีคือจะไปเลี้ยงอาหารกลางวัน น้องนักเรียนที่บ้านที่โรงเรียนโคกอกหินเหล็กไฟอันนี้คือทำทุกปีตั้งแต่แม่เทพอยู่แล้วนะคะแต่ปีนี้คือเรามีงานวันที่7แล้วตอนแรกว่าจะกลับไป จัดเล็กๆที่บ้านยโสแต่ว่า มันไก่แห้งกว่าจิกลับไปฮอดบ้านมันก็จิไก่จังสินะก็เลยคิดว่าเอ้ยเราเคยมาสุบรรณฮอก็เลยคุยกับพี่เก่งสุบรรณฮอก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็มา ใช้บริการของพี่เก่งที่สุบรรณฮอในราคาที่เป็นกันเองFC ก็เรียกร้องว่าอุ้ยแม่อยากให้มาจัดอยู่อันกรุงเทพ ก็เลยมาค่ะแม่
วันเกิดปีนี้แม่เห็นว่าให้ของขวัญตัวเองชิ้นใหญ่เหมือนกัน
ใช่เป็นรถในฝัน ค่ะแต่ว่าก็คือ ที่จริงนะชอบรถแบบคันใหญ่ๆรถคันใหญ่ๆถ้าเป็นรถเก๋งอะไรคือเราไม่ค่อยชอบเพราะว่าบ้านเราอยู่บ้านนอกเวลาที่แบบหลุมมันเยอะอะไรเงี้ยบ้านเขามันหลุมหลายก็เลยชอบรถคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ปีนี้แม่ก็ซื้อเห็นว่ารถ2 คันเลยนะของ
ใช่อันนั้นก็คือให้ครอบครัวให้ลูก ที่จะแบบไปทำกิจกรรมไปเที่ยวไปโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ย
กลัวไหมแบบว่าเอ้ยหลายคนมองว่าอุ้ยแม่จะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบผู้หญิงตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไหวค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ต้องคำนวณไว้แล้วว่าเราไหวไหม เราคิดว่าเราไหวเดือนเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราซื้ออะไรเราต้องคิดอยู่แล้วว่า เฮ้ยเราทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากรถแม่แบบมองอะไรไว้อีกไหมคะที่แบบอยากได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี ไม่บอก
<laughs> แบบใหญ่กว่ารถไหมคะ
ต้องใหญ่กว่ารถสิ
เออ บ้านแน่
แต่ก็คือต้องขอเวลาทำงานก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าพรรษาแต่เราก็
อืม
ขายของอยู่แล้วขายของออนไลน์ขายดีมากช่วงนี้ขายดีมากใช่ขายของปัง
เป็นอะไรบ้างคะแม่ที่แบบขาย
เป็นอาหารเสริมค่ะเป็น ไฟเบอร์ดีท็อกล้างลำไส้คอลลาเจนแล้วก็โลชั่นขายดีมากแล้วก็ แป้งขี้โอกค่ะแต่ ดีท็อกคอลลาเจนคือเราขายอยู่แล้วเราขายมาหลายปีแล้วก็จะมีลูกค้าประจำลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าอะไรเงี้ยใช่
แม่ไปบวชมาเป็นไงบ้างแบบทำไมถึงตัดสินใจที่จะไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมครับแม่
ที่จริงเคยไปปฏิบัติธรรมเมื่อ6-7 ปีที่แล้วเราเคยไงเราเคยทำแล้วเราก็คิดว่าโอ้ยมันเนาะเราจะไปปฏิบัติได้ไหมแหละแต่เราเคยไปแล้วตั้งแต่6-7 ปีแล้วทีนี้มันมีวันหนึ่งที่นี่ลุยเขาเอ่ยเขาบอกว่าแม่ต้อม บนไว้บ้านเขาคือว่า ขอไว้ตอนที่นี่ลุยประสบอุบัติเหตุขาหัก เหมือนจะแบบไม่รอดอย่างเงี้ยแม่ต้อมก็เลย บนว่าถ้าลูกหาย จะไปบวชให้7 วัน ก็คือผ่านมานี่ลุยก็ไม่แข็งแรงเนาะ ก็นางก็เลยบอกว่าเหมือนช่วงเนี้ย เจ็บป่วยบ่อยอะไรเงี้ย นางก็เลยคิดว่าแม่ก็อยากให้ไปบวชหรือว่าเรายังไม่ไปทำในสิ่งที่เราขออะไรเงี้ยนี่ลุยก็เลยพูดบอกว่าหลังวันเกิดฉันจะไปบวชนะเอ้าไปวันไหนฉันไปด้วยสิเหมือนเราขอเพื่อนไปด้วย แล้วว่าฉันไปด้วยสิ ก็คือเราเคยทำเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็เลยตอนแรกว่าจะไปเชียงรายพอดีมันมีงานเข้ามาวันที่7เราก็เลยเลือกที่จะไปวัดใกล้ๆบ้าน ก็ปรากฏว่าก็ไปคือแบบดีมากวัดด่านพระอินทร์ที่มุกดาหารนะคะซึ่งเราไปเป็นคนที่ไม่มีความเชื่อเรื่อง คือสายมูอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อย เราก็มีบ้างแต่เราไม่ค่อยเชื่อแล้วก็ เรื่องพญานาคเราก็เชื่ออยู่นะแต่เราไม่ได้แบบ
มูเป็นเรื่องเป็นราว
ไม่ได้มูเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเราบางทีเห็นร่างทรงอะไรเงี้ยเรามองว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนเล่นละครอะไรเงี้ยแต่พอเราไปสัมผัสจริงๆอ่ะ เฮ้ยคือเราขนลุกอ่ะคือเราเจอกับตัวเอง เวลาที่พระอาจารย์ทักเราหรือว่า อาจารย์เขาบอกว่าอย่างนั้นเฮ้ยทำไมอาจารย์รู้อ่ะ ทั้งที่
ในสิ่งที่เราไม่เคยบอกใคร
ไม่เคยบอกใครอย่างเงี้ยเหมือนรถเนี่ย รถ ไปจองนี่ลุยก็ไม่รู้ เพื่อนสนิทเราไม่รู้เลย ไปแอบจองเงียบๆคนเดียว แล้วทีเนี้ยพระอาจารย์ทักบอกว่า มึงอยากได้รถใช่ไหม มึงจะเอารถเหรอ อะไรเงี้ยนี่ตกใจแบบว่าเฮ้ยทำไมรู้ไม่เคยบอกใครอย่างเงี้ยนี่ลุยกับต้อมก็นั่งฟังเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่จริงหรอก
คุณซื้ออพาร์ตไป
มันจะไปเอารถอะไรมันเพิ่งออกมาอะไรเงี้ยประมาณนั้น แล้วพระอาจารย์คือพูดทุกอย่างออกมาคือเฮ้ย
ตรงหมดเลย
แล้วใช่ค่ะมันตรงแล้วมันขนลุกแล้วแบบเฮ้ย มันมีจริงเหรอวะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยรู้สึกว่าเราศรัทธา อันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อเนาะ
อืม
แต่ที่ไปปฏิบัติคือดีมาก
อืม
เรารู้สึกว่าเราออกมาแล้วเรารู้สึกเย็นขึ้น นิ่งขึ้นจากที่เราจะนิ่งอยู่แล้วแต่ก็ นิ่งมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราไปเห็นคอมเมนต์ ที่ว่าให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงก็ไม่ค่อยดูอยู่แล้วแต่ถ้าเราแบบแอบอาจจะแบบเผื่อไปเห็นหรือบางทีแฟนคลับแคปมาน้องแพรเห็นหรือยังอะไรเงี้ยที่จริงเราก็อยากบอกว่าไม่ต้องแคปอะไรมาหรอกอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแฟนคลับเขาก็เป็นห่วงอะไรเขาทักมาน้องแพรเห็นหรือยังข่าวนี้หรือว่าคอมเมนต์นี้ คือแต่ก่อนถ้าเราเห็นอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบ เงี้ยแต่หลังจากไปบวชมาเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า คือแบบ
เราปลงมากขึ้นใช่ไหมแม่
ปลงแล้วก็ยิ้มอ่ะ ยิ้มให้รู้สึกว่า ใช่ค่ะเข้าใจ มันมีเหตุและผลอะไรอย่างเงี้ยต่างๆอย่างเงี้ย เหมือนพระอาจารย์ท่านสอนดีมากและพูดเนี่ย พูดแล้วทำให้เราคิดตาม แล้วมันก็เป็นความจริงอย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์พูดอย่างเงี้ยพออาจารย์บอกอาจารย์สอนแบบนี้นะ ให้ปฏิบัติแบบนี้นะพอเราทำอ่ะ เฮ้ยมันได้ผล และเรามีความสุขมากขึ้นไปปฏิบัติธรรม3 วันออกมารู้สึกมีความสุขมาก
แม่ขนาดแบบในขณะที่เราไปปฏิบัติธรรมก็ยังมีคนแบบกลุ่มคนบาปเนาะตามแซะตามอะไรอยู่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบแม่รู้สึกไงบ้างแบบเขาก็ยังไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ก็ทำ <laughs> ก็ถ้าแบบถ้าคุณมีความสุขก็ทำไปแต่เราก็อยู่ของเราแบบนี้เราก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงก็ทำบุญไปให้นะ
อืม
จริงๆอันนี้คือกรวดน้ำให้กรวดน้ำให้จริงๆแผ่เมตตาให้สำหรับคนที่แบบอาจจะไม่ชอบเราหรือคิดไม่ดีกับเราเงี้ยแล้วก็แผ่เมตตาให้
แผ่เมตตากันเหรอแม่
มันเหมือนกับ เหมือนเรารู้สึกว่าเรา อภัยอ่ะ เรารู้สึกเรามองว่าไม่เป็นไรนะฉันอภัยให้เธอนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกรวดน้ำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะถ้าเราคิดอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันสบายใจดีอ่ะ ใช่ค่ะรู้สึกดีแต่ถ้าใครที่แบบคิดไม่ดีหรือว่า ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยเขาไปมันไม่ใช่ความทุกข์ของเรามันอาจจะเป็นความทุกข์ของเขาใช่ใช่
อ่ะ แม่หลังจากวันเกิดเนาะก็จะไป ทัวร์
อ่าใช
ยุโรปคอนเสิร์ตหลายป่ระเทศเลยยังไงบ้างแม่อัปเดตนิดนึง
ใช่ค่ะ ที่จริงไม่ได้มีความคิดเลยว่าจะได้ไปแต่ว่าที่จริงอ่ะเราก็เคยไปแล้วแหละตอนกลับไปกับพี่เด่นชัยใช่ไหม ก็คือก็มีคนติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยมาก็มาเจอเรื่องดราม่าก็เลยแบบ
หยุดไว้ก่อน
ก็เลยเบรกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบพี่เอร้านตำนานคนอีสานต้องขอบคุณพี่เอด้วยนะคะที่แบบว่าไปเที่ยวไหมอะไรเงี้ยแพรไปเที่ยวไหมไปค่ะ เอ้ยฉันไม่บอกเธอเลยว่าฉันจะพาเธอไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยไปไหนก็ได้ขอแบบสบายใจอะไรเงี้ยแต่พอเราบอกว่าเราจะไปเที่ยวใช่ไหมก็มีแฟนคลับ เขาก็ติดต่อมาหาพี่เอบอกว่าพี่อยากจัดงานเลี้ยงต้อนรับน้องแพรวได้ไหมพี่ชอบพี่ให้อยากให้กำลังใจเขาที่อยากเชิญเข้ามาอะไรเงี้ยก็จะมีแฟนคลับเป็นกลุ่มที่เขารวมตัวกันที่จะจัดงานต้อนรับเราอะไรเงี้ยแล้วก็จัดเป็นคอนเสิร์ตแพรวๆแล้วใครอยากมาร่วมก็อาจจะมีขายบัตรอะไรเงี้ยมาร่วมจอยๆกันเงี้ยหุ้ยดีอ่ะ ก็มี8อ่ะ8คอนเสิร์ตมี8งานที่เราจะไป
มีประเทศไหนบ้างคะแม่แบบแฟนๆจะได้ติดตาม
ฮอลแลนด์ที่จำได้นะฮอลแลนด์สวิตเซอร์แลนด์เยอรมันเดนมาร์กเบลเยียม ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ประมาณ
แล้วก็นอกจากนั้นเราก็ไปเที่ยวค่ะก็จะมีไปเที่ยว ที่ไหนบ้างก็แล้วแต่พี่เอแกจะพาไปค่ะก็ถือเป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีๆก็คิดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมี
เรื่องรา
อะไรดีๆมันเหมือนเป็นฟ้าหลังฝนไหมแม่ที่แบบเราเจออะไรมาหนักมากอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เจอแต่เรื่องดีๆแล้ว
แต่สิ่งดีๆใช่ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าดีเริ่มดีขึ้นแต่พระอาจารย์บอกว่า มึงเจอหนักหรือยังอะไรเงี้ยให้มันหนักเลย <laughs> อาจารย์ก็พูดดีนะให้มันหนักเลยให้มันหนักที่สุดเลยไอ้บอกเงี้ยถ้าไม่เห็นทุกข์ก็จะไม่เห็นสุข นี่อาจารย์พูดอย่างเงี้ยเลย คืออาจารย์พูดดีมากบอกว่ามึงเห็นไหมพระพุทธเจ้า ขนาดพระพุทธเจ้ายังไม่พ้นคำนินทาเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ขอกล่าวถึงเนาะเหมือนพระอาจารย์ท่านสอนแล้วเราก็ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเคอ่ะพอเราฟังแล้วเรารู้สึกว่า กำลังใจแล้วก็ มันสุขใจอ่ะมันมีความสุขแล้วก็ทำให้เราเย็นขึ้นจริงๆฟังแล้วเนาะอยากไปปฏิบัติธรรมอะไรก็ลองดูนะคะใครที่กำลังเครียดหรือมีปัญหาอะไรเงี้ยก็ลองดูค่ะ
แม่แพรวคะอยากจะเขาเรียกว่าอะไรวันนี้เนาะเป็นถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งที่ผ่านมาอยากจะขอบคุณอะไรตัวเองบ้างในปีที่แล้วค่อนข้างดราม่าจะหนักมากเลยนะวันนี้แบบก้าวผ่านอายุแบบ35มาแล้วเป็น36แล้วแม่
ใช่ก็อันดับแรกคือต้องขอบคุณตัวเรานี่แหละเนาะขอบคุณตัวเราเองที่ เข้มแข็ง ผ่านมันมาได้ก็อันดับแรกเลยคือเราต้องยอมรับความจริงทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เพราะตัวเราเองนี่แหละเราไม่ต้องไปโทษใครเลยคือเพราะตัวเราเองนี่แหละ เราต้องยอมรับความจริงว่าอะไรมันเกิดขึ้นแล้วเพราะอะไรโอเค แล้วก็มีสติแล้วก็เข้มแข็งเราต้องขอบคุณตัวเราเองมากๆเลยที่ผ่านพ้นมันมาได้แล้วก็ประคับประคองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลูก ครอบครัวแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอบคุณ FC แฟนคลับที่อยู่เคียงข้างนะคะอยู่เคียงข้างกันมาตลอดให้กำลังใจกันมาตลอดแล้วก็ขอบคุณเรื่องราวทุกอย่าง ทั้งเรื่องไม่ดีทั้งเรื่องดีที่ผ่านเข้ามาในชีวิตทำให้เรา เข้มแข็งเหมือนมันเป็นภูมิคุ้มกันให้เรา ได้เจอให้เราได้พบให้เราได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเจอสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเราไม่เคยเจอดราม่าที่มันหนักขนาดนี้แต่เราก็ได้เจอ และเราได้รู้วิธีการรับมือกับมันแล้วกำจัดมันยังไง อย่างเงี้ยค่ะทำให้เราได้อยู่ทุกๆวันนี้ ผ่านมันมาก็ถือว่า ล้มลุกคลุกคลานมาแต่ก็กลับมายืนได้เหมือนเดิมก็ ขอบคุณมากๆค่ะ
แม่แพรวอีกเรื่องหนึ่งเรื่องลูก
เรื่องโรงเรียนนะคะแม่แพรว
เรื่องโรงเรียนเลิก
ค่ะ
ตอนก่อนหน้านี้ที่แม่แพรวออกมาให้สัมภาษณ์ว่าน้องนาริตะเรียนที่รามอินทราอะไรอย่างเงี้ย
ที่กรุงเทพ
แล้วเหมือนฝั่งพ่อเขาก็จะออกมาไลฟ์สดบอกว่าก็แล้วแต่เลยอย่างเงี้ยแบบคนก็เลยแบบเอาอีกแล้วอะไรเงี้ยประชดกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ค่ะก็ไม่เรื่องลูกไม่อยากให้มีดราม่าเนาะเรา
แล้วก็วางแผนไว้หมดแล้วเนาะ
ใช่เราอยากกอดลูกเราไว้อะไรเงี้ยก็อย่าดราม่าเลยนะขอร้องเรื่องลูกเนาะ
ไม่อยาก
ใช่ไม่อยากให้ไปแตะลูกเลยอะไรเงี้ยเรารับได้แล้วเราเจอมาเยอะ คือเราวางแผนไว้แล้วในเรื่อง ของลูก กับพ่อเขาเราก็คุยกันแล้วถึงจะอะไรยังไงก็ตามเราคุยแล้วในแชทใน คุยในคลิปอะไรคือเราคุยกันหมดแล้วเพราะฉะนั้น ขอให้มันเป็นเรื่องของครอบครัวเถอะ
อืม
อย่าคิดแทนอย่าตัดสินใจแทนเพราะว่ายังไงคนเป็นแม่ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกอยู่แล้ว หนูก็เชื่อมั่นในตัวหนูว่าหนูจะนำพาลูกไปในทางที่ดี ค่ะแล้วก็หาที่เรียนดีๆให้เขาใช่แล้วก็ในเรื่องของค่าเทอมในเรื่องของค่าใช้จ่ายแพรก็มีปรึกษากับพ่อเขาแล้วว่า เราไหวกันเท่าไหร่ ค่าเทอมต่อปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คุยกันใช่ค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่สรุปว่าโรงเรียนไหน ค่ะน่าจะเป็นพรุ่งนี้ที่จะไปสรุป
จะเป็นโรงเรียนแบบว่าระดับนานาชาติ
ค่ะ
เตย
อินเตอร์
ก็นานาชาติอินเตอร์หรืออาจจะ เอกชน
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูน่าจะแถวนี้แหละแถวรังสิตปทุมนี่แหละค่ะ
อ่า แม่แพรวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมองอนาคตของลูกทั้งสองไว้ยังไงบ้างคะแบบ อยากให้เขาเติบโตไปมีทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
เอาตามเขาเลยเขาชอบอะไรแต่นาริตะนี่ดูแล้วเขาชอบกิจกรรม
อืม
เพราะว่าหนูรู้ไหมว่าวันหยุดนะแม่จะพาหนูไปเรียนเต้นนะเหรอคะ แล้วแม่จะไปเฝ้าหนูไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาน่ารักเขาแบบเนี่ยแล้วตอนแรกบอกว่าแม่จะย้ายโรงเรียนให้หนูร้องไห้ แม่หนูไม่ไปนะหนูคิดถึงเพื่อนอันนี้เขาพูดเลยบอกว่าเขาไม่ไปเขาคิดถึงเพื่อน แล้ววันนี้นั่งคุย มีโอกาสนั่งคุยกับลูกไปทำบุญมาเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็เลยแบบแม่ขอคุยกับหนูหน่อย มานั่งคุยโซฟากับลูกสองคนแล้วว่าหนูรู้ไหมแม่จะให้หนูมาเรียนแถวนี้นะลูก หนูฟังแม่ก่อนนะคือนาริตะเขารู้เรื่องแล้วเขาจะนั่งฟัง แม่อยากให้หนูมีอนาคตที่ดีและแม่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับหนู หนูมาเรียนที่เนี่ยเพื่อนเยอะกว่าที่นั่นอีกอะไรเงี้ยเราเหมือนทำให้ลูกรู้สึกว่า จะได้ไม่เหงาอะไรเงี้ยแล้วเรียนที่นี่นะหนูจะได้เรียนเต้นด้วยเรียนร้องเพลงด้วยเรียนดนตรีด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ฟังมันดีไหมลูก ดีค่ะแล้วหนูคิดถึงเพื่อนไหมล่ะคิดถึงกิมกอยเพื่อนเขากิมกอยหนูคิดถึงกิมกอยไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่พาไปเยี่ยมเพื่อนอะไรเงี้ยโอเคไหมวันนี้ไม่ร้องไห้เลยคือปกติถ้าพูดเรื่องว่าย้ายโรงเรียนนางจะร้องไห้เลย แล้วจะกอดบอกว่าแม่หนูไม่ไปแล้วร้องไห้เลยแล้วบางทีแอบคุยกับป้าไม่ได้เอ่ยว่าย้ายโรงเรียน นางได้ยินว่า คำว่าโรงเรียนแค่นั้นแหละไม่ได้บอกว่าจะย้ายหรืออะไร นางวิ่งมากอดแล้วร้องไห้แม่หนูไม่ย้ายโรงเรียนแต่วันนี้น้องมีเหตุผลมากแล้วเราคุยกับเขา เขาก็โอเค เขาบอกว่าได้ค่ะ
ก็คือเหมือนว่าป้ากับลุงก็จะมาอยู่ที่นี่เลยแล้วก็มาดูแลน้องที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะป้ากับลุงก็จะ นี่เลยแต่ลุงก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาเพราะว่ามีงาน ค่ะมีงานแต่แพรก็ plan ไว้แล้วแหละว่าจะให้ป้ากับลุงทำอะไร ซึ่งถ้าป้ากับลุงมาอยู่เขาจะมองว่าไร้สาระหรือเปล่าเขามาอยู่แล้วน้องต้องมาดูแลเขาต้องหาเงินมา support เขาด้วยอะไรเงี้ยคือป้ากับลุงเขาเคยทำงานแล้วเขาก็กังวลว่าเราจะรับผิดชอบคนเดียวไหวเหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มองธุรกิจไว้แล้วใช่ไหม
ใช่เราก็มองไว้แล้วว่าจะให้ป้าทำอะไรจะให้ลุงทำอะไรแต่ต้องให้เขาค่อยๆทำเพราะว่าเขาอาจจะยังปรับตัวไม่ได้มาใหม่ๆก็ยังอาจจะพาเขาเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างยโสกับบ้านกับ
อืม อืม
ปทุมอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาเพื่อนเพื่อนที่ ยโสก็ใจหายว่าแบบว่าเอ้ยจะไปจริงๆเหรออะไรเงี้ยแต่ก็โอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปก็ไปเจอกันอยู่ดีแหละอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่ป้ากับลุงเขาไม่เคยมาอยู่ในเมืองแบบเนี้ยเขาแต่เขาทำได้เพื่อหลาน
อ่า อืม อืม อืม
เขาบอกว่าเขาไม่อยากไปหรอกเอาจริงๆแต่ถ้าหลานอยู่ไหนเขาก็ไปได้หมดเงี้ย
อืมเอ๊ะของขวัญชิ้นใหญ่ที่ว่านี่จะ
ใช่
ซื้อบ้านหลังใหม่ให้ลูกสองคนไหมนะ
รอติดตามรอติดตามยังไม่สรุปเพราะว่ามันยังไม่แน่ชัดอย่างเงี้ยค่ะเราขอให้มันชัวร์ก่อน
อืม อืมแต่ก็อยากให้ลูกได้แบบอยู่สุขสบายใช่ไหมคะ
ใช่แต่ที่จริงเรามีบ้านอยู่แล้วที่ลำลูกกาที่ปทุมอยู่แล้วค่ะแต่ก็ดูก่อนดูกำลังเราด้วยดูแนวโน้มในเรื่องของธุรกิจด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืมอ่ะสุดท้ายให้แม่แฟนแม่แพรฝากเนาะกับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นกับทัวร์ยุโรปแล้วก็ฝากขอบคุณกำลังใจหน่อยครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ยังทำแสงทองสัญจรให้ครบบ้านนักร้องทุกคนแต่ถ้ามันไม่ครบเพราะว่าเราต้องไปยุโรปเดี๋ยวเราจะมาเก็บตกทีหลังนะคะเพราะว่าแม่แม่แฟนคลับก็อยากเห็นบ้านแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแน่นอนว่าเดี๋ยวจะทำให้จบให้ครบแน่นอนแล้วก็ถ้ามีแฟนคลับท่านไหนที่อยากให้เราไป เดี๋ยวเราทำสัญจรบ้านแฟนคลับอย่างนี้ด้วยแต่ขอให้แบบถ้าเข้ามาคุยกันว่าอะไรยังไงเนาะถ้ามีโอกาสก็คือไปแน่นอนนะคะแล้วก็ขอฝากฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดวงนี้คือน่าจะเป็นต้นเดือนตุลาคมปีนี้จะไปเปิดฤดูกาลที่บ้านน้องเพลงพิมรดา
ยิ่งใหญ่อลังการไหมแม่วางแผนไว้ยังไงบ้างกี่ล้านปีนี้
แน่ อุ้ยตอนนี้คือตัดชุดไว้แบบตอนนี้คือหมดเงินเป็นล้านแล้วกับเรื่องชุดและเรื่องโชว์
อืม
แต่คือซุ่มๆกันไว้อะค่ะซุ่มๆกันไว้แต่เราแบบเราทุ่มไปแล้ว แล้วก็หลังไอ้ก่อนที่จะไปยุโรปเราก็จะซ้อมกันไว้เลยในเรื่องของโชว์ใหม่เพลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากติดตามด้วยรับรองว่า เราจะทำให้เต็มที่สุดความสามารถดีไม่ดีก็แล้วแต่แฟนคลับจะพิจารณาและตัดสินแต่แน่นอนว่าเราจะทำให้ดีที่สุดไม่อยากให้แฟนคลับต้องผิดหวังกับผลงานของเราแน่นอนค่ะ ค่ะ
โอเค
ค่ะ ค่ะค่ะ